ค่ะเมื่อกี้นี้เราก็ได้ซ้อมคิวกันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเพลงธีม
อ่ะฮะจะมาเล่านิดนึงวันนี้เรามาแบบว่า Meet and Greet with เขาเรียกว่ากรุงศรี Meet and Greet with AF9 มาในธีมแบบว่ากรุงศรี Ranger คือจริงๆแล้วอ่ะไอเกมเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าแบบว่าไอบ้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นธีมแบบญี่ปุ่นใช่เขาก็เลยอยากคิดเกมให้ออกมาเป็นแบบ
ใช่ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นยอดมนุษย์นิดนึงค่ะก็เล่นเกม
ใช่แล้ว เกมในวันนี้มันน่าสนุกตรงที่ว่าจะมี7คนถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่
AF อ่ะ
ใช่แล้วเกมคือ
เราลุ้นมาก
เราฟังโจทย์ตะกี้แล้วเราก็รู้สึกอ้าวแกเป็นโจร ต่อก็คือกติกาก็คือว่านักล่าฝัน12คนเนี่ยจะได้จับฉลากแล้ว 7 คนเนี่ยที่แบบว่าเป็นผู้โชคดี
ใช่แล้ว ผู้โชคดี
ก็จะได้เข้าไปเป็นตัวประกันในบ้าน
ตัวประกันในบ้านใช่แล้วค่ะ
เขาก็จะมี mission ต่างๆอะไรอย่างนี้
ต้องแล้วอีก5คนก็จะเล่นเกมอยู่ตามซุ้มหน้างานต่างๆนะคะ
ถามเน็ตอยากอยู่ในอยากเป็นตัวประกันหรืออยากอยู่ข้างหน้า
อะไรก็ได้อ่ะมันน่าจะสนุกทั้งสองอย่างอยู่แล้วอ่ะแล้วป้า
จริงเหรอ แต่ฉันอยากอยู่ข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
เป็นทับหน้าเพราะว่าเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเล่นเกมตามบูธต่างๆด้วยก็อาจจะเป็นเกมสนุกๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้เป็นแบบเซอร์ไพรส์หน้างาน
อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะยังไงก็ต้องรอติดตามชมนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แต่ที่สำคัญนะคะ เห็นน้องไหมเห็นไหมคะน้องหมี วันนี้จะมีการประมูลน้องหมีของเราด้วยนะคะซึ่งแบบว่า อยากได้มากแต่ทำไมไม่มีให้เราเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปพักก่อนนะคะตะกี้โดนอีโจรตัวหนึ่งเอาคืนสักหน่อยไหม มาฉันขอดึงปากนางแรงๆ
โอเค
หายยังไม่ทันไร ยืนร้องไม่เจ็บหลังแล้วเหรอ เมื่อก่อนร้องยังไง
Forget about the price
เดี๋ยวนี้
and about the take and about the
ถ้าเจ็บหลังปุ๊บ
living really wanna make a world.
<laughs> ดีขึ้นแล้ว พอเด้งปุ๊บ
โอ้ย ท่านผู้ชมคะ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่า AF9 เนี่ย จะมีคนแก่ผู้หญิงอยู่1คนค่ะเมื่อคนแก่เกิดอาการเมื่อยขึ้นมานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาทำอะไรอยู่ ปวดข้อกระดูกเลย ดูหน้าฟินหน้าฟินฟินใหญ่เลยค่ะล่าเริงใช่ไม่รู้เรื่องว่าเขานินทาอยู่ โอ๊ยเจ็บหลัง
รู้สึกไหมว่าวันนี้ มีนักละฝันของเราผิดเพี้ยนแปลกไป วันนี้นางมาลายเสือจ้า
สงสัยอยากเป็นพญานะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้แลดูแบบว่าขรึมๆ แล้วก็เอากีตาร์มาเล่นทำเท่คิดว่า
แต่เสื้อนางเนี่ย
ใช่ยิ่งปาดหน้า ผู้หญิงและผู้ชายทุกคนที่อยู่ใน
แว่นก็เสือ เสื้อก็เสือ รองเท้าแดง เยอะไปไหน
พี่ว่าหรือว่าเขาจะบ่งบอกว่าเขาคือเสือตัวผู้หรือเปล่า
คิดว่าเขาทำตัวเด่นกว่าไหมหรอ
เรื่องนี้ไม่ต้องเมาเลยครับไอ้เรื่องความเด่นเนี่ยเรื่องความแย่งกันแย่งซีนกันเนี่ย
อย่าเรียกว่าเด่นเรียกว่าประหลาด
มันเพี้ยนจริงๆมันเพี้ยนมันเกี่ยวกับกรุงศรีตรงไหนเว้ยเฮ้ย วันนี้มันไม่เกี่ยวกับกรุงศรีเลยมาแล้วดูอ๋อเหลืองคิดว่าตัวเองเป็นเสือโคร่งแล้วดูรองเท้าก่อนแดงมากผู้ชายคนนี้ไม่เคยน้อยๆมีแต่คำว่ามากและมากเกินไป
และอะไรเอ่ยไม่มีความพอดี
<laughs> สนี
ข้างนอกคนเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ช่วยด้วยค่ะโดนจับเป็นตัวประกัน ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าตัวประกันถึกมาก เขาจะมากันแล้วอย่า
ช่วยด้วยครับ ผมโดนจับอยู่เอ้ยมีใครมาช่วยผมเลยครับคือจริงก็เอียนอยู่ <laughs> แต่ว่ามันเป็น acting ที่เราต้องทำนะครับ
แล้วก็มาช่วยกันขาย
เกมนี้ยากมากครับผมลองดูแล้วเมื่อกี้
ยากมากเลยนะคะกับการใช้ไม้ตะเกียบคีบปิงปองเนี่ย
ตอนนี้จะหลับแล้วเพราะไม่มีใครเลยแล้วห้องก็เงียบมาก
สถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นที่ซันนี่ชอบและอยากไปคือที่ไหนโตเกียว ใครตอบต้องมีหนึ่งคนตอบก่อน